หยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์ม กองสลากพลัส จนกว่าผมจะพิสูจน์ตัวเองจากมูลฐานความผิดที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาให้ได้ก่อนนะฮะจะใช้เวลาพอสมควรนะฮะแต่สำหรับตัวผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่เคยฟอกเงินให้ใคร นะครับ คำถามแรกถ้าถูกรางวัลกับกองสลากพลัสงวดนี้ต้องทำยังไงนะฮะ เนื่องจากหลังจากที่ผมโดนหลังจากที่ผมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย บัญชีบริษัท และตัวบริษัทเราถูกอายัดไว้ทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นสลากทั้งหมดที่เป็นของลูกค้าก็ถูกอายัดไปด้วย แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสลาก เป็นของลูกค้านะครับ พรุ่งนี้หลังจากรางวัลออกแล้วเราจะคัด เลขที่ถูกรางวัล นำส่งไปให้ DSI และทาง DSI จะติดต่อลูกค้า แล้วก็นะรีบนำลอตเตอรี่ถูกรางวัลส่งให้ถึงมือลูกค้าภายในเจ็ดวัน ทุกท่านยังได้ลอตเตอรี่ของท่านนะครับแต่ครั้งนี้ ก็ผ่านทาง DSI ไม่ใช่ผมนะครับแล้วท่านก็จะต้องนำลอตเตอรี่ใบจริงนะครับลอตเตอรี่ใบจริง ไปขึ้นเงิน ด้วยตัวเองนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาสำหรับรางวัลเล็กๆก็ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานสลากหรอกครับก็สามารถหาร้านรับขึ้นเงินรางวัลตาม ริมถนนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ย ถูกตั้งข้อสงสัยนะฮะเพราะฉะนั้น เราคงไม่ดำเนินเราคงไม่สามารถดำเนินการชำระภาษีแทนทุกท่านได้ ผมต้องขอโทษไว้นะตรงนี้ ลอตเตอรี่ทั้งหมดยังเป็นของท่านครับ ท่านยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันอยู่นะครับ ยังเป็นการซื้อขายตามปกติครับเพียงแต่อาจจะได้รางวัลช้าไปสักเจ็ดวันนะฮะต้องขออภัยครั้ง DSI จะมีการส่งลอตเตอรี่ใบจริงให้ลูกค้ากรณีถูกรางวัลไปขึ้นเองใช่หรือไม่ใช่ครับ เบื้องต้นเรื่องนี้เราได้ต่อรองกับ DSI แล้วว่าเราจะจัดการจะจัดการให้ทาง DSI นะฮะแต่ด้วยข้อกฎหมายแล้วไม่สามารถทำได้นะครับผมจึงจำเป็นต้องส่งลอตเตอรี่ถูกรางวัลทั้งหมดไปให้ DSI นะครับ ละภาษีค่าธรรมเนียมให้แม่ค้าจะไปขึ้นเงินเอง DSI ไม่ชำระภาษีให้นะครับแล้วก็ถ้าถูกรางวัลแต่อยู่ต่างประเทศจะทำยังไง อันนี้เดี๋ยว ผมจะหารือกับ DSI อีกทีหนึ่งนะฮะคือลอตเตอรี่ใบจริงทั้งหมดตอนนี้เราถูก DSI อายัดไว้นะครับแต่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ในฐานะนิติบุคคลยังไม่ถูกปิดนะฮะคือณตอนนี้เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะเราอยู่ในประเทศไทยครับ เราต้องเคารพกฎหมายไทย เมื่อผมยืนยันว่าผมทำตามกฎหมาย ผมก็ต้องยอมรับกระบวนการตามกฎหมาย เมื่อผมได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาผมก็ต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลครับเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอ นะครับการปิดเว็บไซต์มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะกลับมาเปิดอีกครั้ง ตอนนี้เว็บไซต์กองสลากพลัสยังไม่ถูกปิดนะครับแต่ว่าเราหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ชั่วคราว นะฮะรู้ข้อมูลที่อยู่อย่างไรนะฮะ เรื่องนี้นะฮะผมได้รับแจ้งจากลูกค้าทั่วประเทศ ว่ามีตำรวจเนี่ยไปหาถึงหน้าบ้าน แล้วก็เชิญตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจโดยไม่มีหมายเรียก แล้วพยายามเกลี้ยกล่อม ให้ลูกค้าแจ้งความเรา เป็นเจ้าทุกข์แจ้งความเราใน คดีจำหน่ายสลากเกินราคา ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ให้ปากคำ เพราะลูกค้าเต็มใจซื้อและรู้ว่ามันมีค่าบริการ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็น่าจะเป็น ดี เอส ไอ โทรหานะครับ หรือไม่ก็ผมอาจจะโทรไปแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ งวดนี้ถูกรางวัลไหมหรือต้องตรวจเองไม่ต้องตรวจเองนะฮะระบบการตรวจสอบรางวัลยังเป็นระบบของเราอยู่นะฮะรางวัลทุกใบจะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดนะครับถ้าสลากที่ถูกรางวัล ดี เอส ไอ ส่งให้ลูกค้าถ้าหายใครรับผิดชอบนะครับทาง ดี เอส ไอ จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ทาง ผมก็ปรึกษาเรื่องนี้กับ ดี เอส ไอ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีกระบวนการ ทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งก็น่าจะไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะสลากอยู่ที่ ดี เอส ไอ